สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเซียนบางแสนมาแล้วค่ะไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยกันยังโมมา อ่ะให้แต่งตัวแต่งหน้าเรียบร้อยกันบางที่มันฝ้าวค่ะงานหลายนะ นะคะ ได้มาหรือยัง เอา แม่สว่างกับลอกก่อนไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยกับลอกก่อนเนาะเป็นเป็นอะไรที่รอมาตรงนี้แหละมาเข้ากันแล้วค่อยซื้อ เจ้แดงมีเลขมาบอก บ่บอกดอกซื้อคนเดียวดีกว่าติ อ่ะก็มามาบอกเฮ็ดหยังมันสิดังเขาเจ้าว่าน่ะนะ เอ้าคันบ่บอกก็ซื้อคนเดียวคันถูกมากก็สิว่าถูกแต่ผู้เดียวหวงไว้เพิ่นสิว่าเนาะ เออ มาคอมเมนต์อะไรแปลกๆ เขาไม่ให้ลงลับ มาลงทำไมมันลับ เออ บ่บอกคุณสิฮู้บ่เลขลับอ่ะ เขาห้ามเผยแผ่แล้วมาลงทำไมวะซ่าน สิสิเอาไว้แต่ผู้เดียวที่นั่นผู้มาคอมเมนต์น่ะนะแม่นบ่ ผู้มาคอมเมนต์สิเอาผู้เดียวแม่นบ่ เลขลับ วงในอ่ะ ที่เขาแชร์มาในกลุ่มในนู่นในนี่นะ เฮาเอามาบอกล่ะก็แชร์ทำไมว่าให้เฮานะ เอ้าเฮาฮู้คนเดียวเฮาถูกคนเดียว เอฟ ซี ก็สิด่าตัวฮู้บ่ยอมบอก เอฟ ซี มันสิว่าเนาะ เออมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ จะรู้คนเดียวแม่นคุณจะรวยคนเดียวไหมรวยก็แม่นรวยนำกัน ผิดถูกก็ให้มันถูกนำกัน บ่ถูกก็มันถูกนำกันก็ดีแล้วตัว <laughs> ยามเสียก็บ่เสียแต่เฮาคนเดียว ยามได้ก็บ่ได้แต่เฮาคนเดียว มีเพื่อนเสียด้วย <laughs> ยามได้เขาก็มีหมู่ยินดีนำกันนะเออปลาบปลื้มปรีดานำกัน นะคะ เสียงจะดังแน่เฮ็ดบ้านเดือนสกาวอยู่หลังบ้านค่ะ ไออายุอุ๋งอิงอุ๋งอิง ไม่ใช่น้องอุ๋งอิงเพิ่นว่า คอมเมนต์มาไม่ใช่อุ๋งอิงอุ๋งอิงว่าซั่นโอ้ยอุ๋งอิงมันเว้ายากเนาะ น้องอุ๋งอิงคนภาษาไทยกับอุ๋งอิงอุ๋งอิง เฮ้ย ชื่อหยังก็ว่าชื่อ อุ๋งอิงมันเอิ้นง่ายกว่าก็เอิ้นอุ๋งอิงแล้วเนาะ อ่ะ สิไปอุ๋งอิงเขาบ่แม่นคนไทยเนาะน้องอุ๋งอิง นายกอุ๋งอิงมันบ่แม่น โอ้ยมันเว้ายากอุ๋งอิงกับอุ๋งอิงนั่นเถาะอายุสามสิบเจ็ดปีสามร้อยหกสิบเอ็ดวันก็เท่ากับสามสิบแปดนั่นละมั้ง เกิดพศสองห้าสองเก้าเจ๊แดงก็ลบเบิ่งก็ได้ตัว ว่าในคอมเมนต์นั่นนะ สองห้าหกเจ็ดลบสองห้า สองเก้า กับสามสิบแปดแต่เพิ่นบอกว่าสามสิบเจ็ด กับสามร้อยหกสิบเอ็ดวัน มันก็เท่ากับสามปีนั่นแหละสามสิบแปดนั่นแหละค่ะ เนาะ ข้อมูลเพิ่นให้มาเฮ็ดจังซั่นเด้เพิ่นเอาวันใส่นำแหมเพิ่นมักสามหกหนึ่งแหมเพิ่นก็เลยเอาวันใส่นำค่ะเนาะ เอาเว้าไป เสียงแฮงดังอยู่ทางนอกเสียงนั่นก็แฮงดัง เอาไม่มีสาวเอยเซียนบางแสน เลขสี่ทิศเซียนบางแสนก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะงวดก่อนสี่หนึ่งสี่หกเข้าเบื้องบนทั้งล่าง งวดวงหนึ่งนั่น เข้าว่าไปเบิ่งข้อมูลนำกันค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนอย่าลืมไลค์ให้อย่าขี้ถี่ไล่ๆนั่นน่ะ เจ๊แดงใจหายแล้วมาอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์วายเจ๊แดงแตะเช้า เอาเจ้าเรื่องการเมือง เอาคนเฮาแสดงความคิดเห็นแหน่ คลิปหวยก็เอาไปแล้วโฆษณาเครื่องสำอางอีหยังก็โฆษณาแล้วมีเรื่องเว้าเว้าเรื่องการเมืองได้แหน่นิดหน่อย เออ ว่าสมัยก่อนนี่เจ๊แดงเป็นหัวคะแนนหาเสียงพุ่นเด้เอาเงินมาแจกไทบ้านไว้สมัยเป็นหนุ่มน่ะ เนาะตอนนี้เฒ่าแล้วบ่เฮ็ดดอกบ่ได้ซื้อจักบาทขีดให้ซื่อๆนะคะบ่เอาอืม คนบางแสนงวดสิบหกเข้าสามหกค่ะ เพิ่นบ่ได้จับคู่แต่ว่ามันเข้าสามหกนะคะงวดที่ผ่านมาบ่ถูกค่ะ ออกสองแปดข้างบนออกหกเจ็ดเนาะค่ะบ่ถูกค่ะ ไม่ถูกค่ะ แต่ว่าตรงสูตรน่ะเพิ่นถูกเนาะ แล้วก็งวดที่มันออกสี่หนึ่งกับสี่หกน่ะถูกถูกทั้งบนทั้งล่างค่ะข้อมูลเจ๊แดงทิ้งละมั้งทิ้งไปแล้วค่ะเนาะ งวดที่ออกสี่หกน่ะ กับสี่หนึ่งน่ะออกถูกถูกทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อ งวดนั่นนะ มางวดที่แล้วบ่เข้าเข้าแต่สองตัวเดียวค่ะ มางวดนี้ได้ตัวใดค่ะ มางวดนี้สามสี่ห้าหกเด่นที่ ห้ากับหกเอ้า งวดก่อนเด่นที่ หนึ่งกับสี่เนาะก็เลยไปหนึ่งหากันหลายค่ะ งวดนี้เด่นที่หานะคะ สรุปว่าเด่นที่หาหวยไม่น่าลงทุนศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เก้าสองสามสองเก้าสามเก้าคือซื้อจัดหนักไปแล้วสองเก้าแม่ฮะ โอ้ก็สิขอขึ้นซะบ่ฮะ แล้วก็ สามสี่ห้าหกค่ะ สามสี่ห้าหก มันจะมาตัวไหน เป็นสามหกเป็นห้าสี่เป็นสามห้า เพิ่นจับคู่ให้ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้า ห้าเก้าบ่มี ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกเก้าค่ะ จับคู่ให้น้อยชุดถึงจับให้มากก็ไม่ถูกไปจับกันเอาเองนะคะ ถ้ามาห้าจะห้าอะไรถ้ามาหกจะหกอะไร ถ้ามาสามสามอะไร ถ้ามาสี่สี่อะไรนี่แหละค่ะต้องติดตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนค่ะ หรือติดทั้งสองตัวแน่นอนค่ะเนาะ แมน งวดก่อนนี่เข้าหลักสี่นะ ถ้ามาสี่นะสี่หนึ่งสี่หกเข้าเต็มเต็มเลยงวดนั้นน่ะ ตรงๆด้วยนะคะนะ อืมจึงเฮาบ่มองไปคิดว่าจะมาสี่หนึ่งบ่คิดว่าจะมาสี่หกนะ ไปเล่นสี่หยัง ค่ะเลขไม่น่าลงทุน นี่ค่ะ แคปหน้าจอด้วยค่ะคิดหวยไม่น่าลงทุน จะตรงกับแม่ แม่สาวอุดรบ่ ตัวใดที่ตรงกัน นะบางคนบอกว่า เออ บางคนบอกว่า เอ็นจักเสียวจานใดหลายเจ๊แดงก็มาให้เปรียบเทียบให้เบิ่งก็บ่ดีบ่คะลงคลิปหนึ่งสองสามอาจารย์ให้ดูน่ะแต่สรุปหวยยังให้หลายคุณตาลายดูไม่ทันอันนี้ลงในคลิปเดียวนี่ได้หลายเบิ่งหลายอาจารย์ก็สิบ่ดีบ่คะก็ถือว่าได้กำไรนะคุณไม่ต้องไปดูในคลิปอื่นเลยดูคลิปนี้ก็เอาคนนั้นมาให้ดูเออ มันก็จะได้ข้อเปรียบเทียบกันจะบ่ดีบ่คะ เนาะ จะคลิปใดเป็นคลิปใดเหมือนว่า คลิปเซียนบางแสนก็สิบอกคลิปอื่นบ่ได้บ่ที่มันตรงกันนะหาข้อมูลมาให้ก็สิบ่ดีบ่ ดีก็ได้คลิปคนเดียวคนเดียวนะคะเนาะ นะ หกเก้านี่ตรงกับเซียนเซียนชัยยาด้วย ห้าเจ็ดห้าแปดก็ตรงกับเซียนชัยยาด้วยมาดีจังซี่สิบ่ดีบ่เนาะ มาบอกแบบนี้เห็นบ่ ตรงกับห้าเจ็ดห้าแปดก็ตรงกับเซียนชัยยาหกเก้า ก็ตรงกับเซียนชัยยาเออ บ่ดีบ่ บ่มีแต่หาหกนะหาหกบ่มีค่ะ ไม่มี แล้วก็ หาข้อมูลมาให้ก็สิบ่ดีหวาเปรียบเทียบกัน เนาะ เจ๊แดงได้เลขมาจะบอกว่า จะเอาว่า นะ ตรงกับเซียนหนองคายด้วยแปดห้า ห้าเก้า อืม แปดห้า ตรงกับผู้ใดเจ้าบ่เบิ่งเจ๊แดงนี่ละเบิ่งนะ เปรียบเทียบกันนะเนาะ เลขสี่ทิศ เจ๊แดงตรงกันไหมไม่ตรง นะคะ แล้วก็ เด่นบน มันก็มีหาแปดดับดับหาแปดด้วยค่ะบนนะ ข้างล่างดับหกเก้าค่ะ ดับยูนะคะเพราะฉะนั้นหกเก้าบ่ต้องซื้อล่าง ถ้าซื้อซื้อบนได้ห้าแปดซื้อบนได้ ข้อมูลเสียถือได้เลยค่ะห้าแปดแปดห้าของแม่สาวเนี่ย เชื่อถือได้บนดับไปซื้อล่างได้หกเก้าเก้าหก ดับล่างไปซื้อบนได้ มีอันใดก็นำมาบอกเกี่ยวกับตัวเลขดีๆแหมเสียวจังใดอีกทางที่ดีเจ้าก็บ่เบิ่งไผใส่ เนาะโอ้ย มื้อนี้บ่แม่นวันพระตัวละ บ่แม่นดอกมาคอมเมนต์ว่าจริงมันได้ดังใจเจ้าของเนี่ยบ่เจ้าของบ่ได้จัดเนาะ J แดงเป็นผู้จัดเจ้าเป็นผู้ฟังแหม นำเสนอมาให้ดีๆ ดูนอนดูนั่งดูตีลังกาดู บ่ได้ไปแบกไปหามอิหยังจิตน่ะก็ค่อยตั้งแต่จะว่าให้คนอื่น มันก็เลยพลอยเฮาเป็นจิตหลุดนำ เนาะค่ะ ห้าแปดดับบนซื้อล่างได้เนาะค่ะเนาะ เจ้าจักสิบอกคลิปใดนำข้อมูลมาบอกล่ะค่ะเนาะ ฟังหูไว้หูเชื่อครึ่งบ่เชื่อครึ่ง ถึงว่าไปคุณก็ไม่เชื่อ J แดงถึงคนอื่นว่าไปคุณก็ไม่เชื่อหรอกแต่ชอบตัวไหนก็ซื้อเอามันถูกกับตัวเองนะโอ้ยถือใจคักอาจารย์ไหนที่ถือกับเจ้าของ บ่เบิ่งไผเบิ่ง J แดงนี่ล่ะคันอาจารย์ไหนถูกกับเจ้าเลขเจ้าของนี่โอ้ยคัก เออ จะมาบ่นหรือจะมาให้หวยทั้งให้หวยทั้งบ่น <laughs> สร้างคนมาคอมเมนต์ สิมันได้ดังใจเจ้าของบ่ให้เฮาเว้าเรื่องการเมือง เบิ่ง โฆษณาก็เบิ่งไปแล้ว อันเบิ่งตัวเลขก็เบิ่งไปแล้วท้ายรายการก็เฮาเบิ่งอิสระเว้าเรื่องอิสระของเฮาก็สิบ่ได้บ่บ่อยากฟังก็กดหนีติล่ะแม่นบ่ล่ะ ท่านผู้ชมว่าบ่ เนี่ยผู้ใดทนฟังก็สิได้มา บอกเลขสิบเจ็ดตัวเดียวเด้อค่ะ สิบเจ็ดตัวเดียวงวดก่อนเขาถูก หกเจ็ดตัวเดียวงวดนี้เจ็ดหนึ่งตัวเดียวค่ะ เอาผู้ใดฟังก็นั่นเอาขายครีมบัดเนี่ยครีมชุดหนึ่งพันสามร้อยบาทอันนี้หกร้อยอันนี้หกร้อย อ่าถ้าซื้อเดี่ยวๆได้ชุดหนึ่งพันสามร้อยแถมสบู่ฮอดวันที่สองนี่เท่านั้นค่ะแล้วก็ หมู่บ้านพหัสไปเอาพระไปเอาเบี้ย แก้ไปเอาอีหยังมาติดตามสั่งกับ J แดงก็ได้พหัสบ่รับสายนะ เนาะรุ่นเหนือดวงจากพระธาตุพนมอ่ะ มีพันเก้าร้อยแถมพร้อมท่านจะให้แถมเบี้ยแก้หรือแถมตัวนี้บอกค่ะเนาะ พันเก้ารุ่นเหนือดวงของพระธาตุพนมพหัสไปเอามาร้อยหนึ่งค่ะ สั่งกับ J แดงสั่งกับพหัสได้นะคะนะถ้าพหัสไม่รับสายไม่อ่านไลน์มาหา J แดงค่ะเนาะ พหัสเขาให้โอนตังเลยค่ะ J แดงเก็บเงินปลายทางได้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกันขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมอย่าลืมเจ็ดหนึ่งได้มาค่ะเนาะสวัสดีค่ะ